พัสดุมาส่งตะกี้ เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ มีคนจ่ายให้แล้ว มันคืออะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ จาก มันคืออะไร ใครจ่ายตังค์ให้แม่น้อยก็ไม่เข้าใจ ใครเป็นคนจ่าย เนี่ย มาแล้วพัสดุได้รับแล้วนะคะทุกคน เป็นอะไรเอ่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่ายให้แม่น้อยก็ไม่เข้าใจ นี่เห็นไหมคะ โอ้ เป็นกางเกง เอ้า ใครจ่ายให้แม่น้อยวะ นี่เป็นกางเกงนะคะทุกคน เป็นกางเกงเนี่ย ใครเป็นคนจ่ายให้เนาะ บาดนี้เนาะ ไม่รู้สิ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่าย เดี๋ยวแม่น้อยต้องถาม โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ ใครจ่ายให้ แม่น้อยก็ยังไม่รู้เลย ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณมากๆ นะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นคนจ่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ